มันคือความสะใจที่หาไม่ได้จากการนอนเกาไข่ดู Netflix ครับ oh my god จัดมาเลยลูกพ่อ ลูกนิมิตแบบเบิ่มๆหนักเลยนะแล้วก็ตามด้วย trade in ครับจังหวะนี้
クリクリ。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็มาอยู่กับรายการลิสเรื่อยเปื่อยกันใน อี พี ที่ สามสิบเก้า กันแล้วนะครับ oh my god ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหลักสี่กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับ deck มังกรปีกเทพราเนาะถ้าพร้อมเราก็มามาดู deck list กันเลย เรามาดูกันในส่วนของ main deck กันก่อนเลยนะครับว่ามีเชียร์อะไรกันบ้าง ใบแรกครับ มังกรปีกเทพราเวอร์ชั่นไก่ย่างถูกเผา Immortal Phoenix การ์ดใบนี้จะสามารถ special ออกมาจากสุสานได้ด้วยเอฟเฟกต์ของตัวมันเองเท่านั้น เมื่อมังกรปีกเทพราถูกส่งลงสุสานสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาจากสุสานได้ เอฟเฟกต์ต่อไปก็คือการ์ดใบอื่นไม่สามารถ chain สวนการ์ดใบนี้ได้ การ์ดใบนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบอื่นเลย เราสามารถจ่าย life point หนึ่งพัน point เพื่อที่จะส่ง monster หนึ่งตัวใน field ลงสุสาน แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายครับ turn ละหนึ่งครั้ง ในช่วงของ end phase เราสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงสุสาน ถ้าหากว่าเราใช้เอฟเฟกต์นี้เราสามารถอัญเชิญมังกรปีกเทพราเวอร์ชั่นลูกนิมิตออกมาได้ โดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ แล้วก็ใบต่อไปครับมังกรปีกเทพราเวอร์ชั่น original ใบนี้ต้องอัญเชิญด้วยการสังเวยมอนสามตัวเท่านั้น และการอัญเชิญแบบปกติของการ์ดใบนี้จะไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผลได้ เมื่อการ์ดใบนี้ normal ออกมา การ์ดใบอื่นไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปก็คือเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติสำเร็จ เราสามารถจ่าย life point จนเหลือ หนึ่งร้อย เพื่อให้การ์ดใบนี้เพิ่มพลังตามจำนวน life point ที่เราจ่ายไป แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือ เราสามารถจ่าย point หนึ่งพัน เพื่อที่จะเลือก monster ใน field ทำลายการ์ดใบนั้น แล้วก็มังกรปีกเทพราเวอร์ชั่นลูกนิมิตครับ เงื่อนไขการอัญเชิญของการ์ดใบนี้ก็คือ เราจะต้องสังเวย monster สามตัวเพื่ออัญเชิญแบบปกติการ์ดใบนี้ ถ้าไม่อยากสังเวยมอนตัวเองก็สามารถไปสังเวยมอนอีกฝ่ายได้สามตัว แต่การ์ดใบนี้ก็จะไปอยู่ในสนามอีกฝ่ายเนาะ จนถึง end phase ของ turn ถัดไปแล้วการ์ดใบนี้ถึงจะกลับมาหาเรา การ์ดใบนี้จะไม่ถูกเป็นเป้าตีจากการ์ดอีกฝ่าย แล้วก็การ์ดใบนี้จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่าย แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายครับ เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้เพื่อที่จะเรียกออกมาแบบพิเศษมังกรปีกเทพราแบบไม่ต้องสนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ แล้วพลังของการ์ดใบนั้นก็จะเป็น สี่พัน ต่อไปก็จะเป็น hand trap ครับ ใส่มาสามใบเป็นแม็กซี่แล้วก็มีดอล็อกเบิร์ดครับใส่มาหนึ่งใบ แล้วก็ตามด้วยน้องอุระระครับใส่มาสามใบ แล้วก็จะมี monster ใน theme Danger ครับใส่มาสองใบ ก็จะมี Thunderbird ครับแล้วก็ Bigfoot โดยเอฟเฟกต์ของการ์ดทั้งสองนี่ก็จะเหมือนเหมือนกันอยู่เนาะก็คือเราสามารถโชว์การ์ดใบนี้ในมือ แล้วหลังจากนั้นสุ่มทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ถ้าหากว่าการ์ดที่ถูกทิ้งไปไม่ใช่การ์ดใบนี้ก็จะสามารถ special ออกมาได้เลย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้จั่วฟรีๆหนึ่งใบ แล้วถ้าหากว่าการ์ดที่ถูกทิ้งไปเป็นตัวมันเอง ก็จะมีเอฟเฟกต์ดังนี้เนาะเอฟเฟกต์ Bigfoot ก็คือ เราสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าในสนามอีกฝ่ายทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไป ส่วนเอฟเฟกต์ของ Thunderbird ก็คือทำลายการ์ดที่ถูกเซตอยู่หนึ่งใบของอีกฝ่าย แล้วก็ต่อไปจะเป็น monster ในธีมฮอรัสเนาะ เค บี Zenov Aegis of Horus ใบนี้ก็เป็นธาตุดินครับเอฟเฟกก็คือ ถ้าหากว่าเราควบคุม Pharaonic Sarcophagus เราสามารถ special การ์ดนี้ออกมาจากสุสานได้ เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ด้วยวิธีนี้ได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น ถ้าหากว่าการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมในสนาม ออกจากสนามไปด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่าย ในขณะที่ควบคุมการ์ดใบนี้อยู่ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ ใน turn นี้อีกฝ่ายก็จะไม่สามารถเลือก monster ที่ติดชื่อฮอรัสเป็นเป้าตีได้ แล้วอีกฝ่ายก็จะไม่สามารถเลือก Horus monster ใน field เป็นเป้าเอฟเฟกต์ได้ Duamutef Blessing of Horus ใบนี้มีเอฟเฟกต์ special ตัวเองเหมือนตัวเมื่อกี้เลยเนาะ ถ้าหากว่าเราควบคุม Sarcophagus อยู่ การ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังโจมตี พันสองร้อย ต่อจำนวน Horus monster ที่เราควบคุมอยู่ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือ ถ้าหากว่าการ์ดใบอื่นออกจากสนามไปด้วยเอฟเฟกต์การ์ดอีกฝ่าย ในขณะที่เราควบคุมการ์ดใบนี้อยู่ เราสามารถจั่วการ์ดเท่ากับจำนวน monster ที่มีชื่อต่างกันใน main monster zone ของเรา เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็มาที่ธาตุลมครับ Harpy Vanguard of Horus ใบนี้ก็มีเอฟเฟกต์ special ตัวเองจากหลุมเหมือนกันเนาะถ้าหากว่าควบคุม Sarcophagus แล้วก็อีกเอฟเฟกต์ก็คือ ถ้าหากว่าการ์ดใบอื่นออกจากสนามไปด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสนามอยู่ เราสามารถเลือกการ์ดสองใบที่ถูก banish หรืออยู่ในสุสานเอาการ์ดใบนั้นขึ้นมือ หรือเอากลับเข้า deck ได้ แล้วก็ใส่มาสามใบครับ Imsety Glory of Horus ถ้าหากว่าเราควบคุม Sarcophagus ก็จะสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาจากสุสานได้เหมือนเดิมเลย เอฟเฟกต์ที่ สอง ก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้แล้วก็การ์ดอีกใบหนึ่งในมือ ลงสุสานเพื่อที่จะ search Pharaonic Sarcophagus ขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วหลังจากนั้นก็จะสามารถจั่วการ์ดได้อีกหนึ่งใบ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายครับ เมื่อการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมออกจาก field ไปด้วยเอฟเฟกต์อีกฝ่าย ในขณะที่เราควบคุมการ์ดใบนี้ เราสามารถส่งการ์ดหนึ่งใบใน field ลงสุสานได้ แล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเวทมนต์เนาะก็จะมี Trade In ครับ ทิ้งเวลแปดเพื่อที่จะจั่วการ์ดสองใบ แล้วก็มีการ์ดอุ้ยหลุดมือครับ อันนี้ก็ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดเพื่อที่จะจั่วใหม่เนาะเป็นการ์ดสมัยเก่า แล้วก็ The True Sun God Effect ก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกสั่งใช้งาน เราสามารถ search มังกรปีกเทพราหรือการ์ดที่มีมังกรปีกเทพราติดอยู่ในเทคขึ้นมือได้ เอฟเฟกต์ต่อไปก็คือ monster ทุกตัวนอกจากมังกรปีกเทพราจะไม่สามารถสั่งตีได้ใน turn ที่ถูก special ออกมา ตามด้วยเอฟเฟกต์สุดท้ายครับในช่วงของ main phase เราสามารถส่งการ์ดใบนี้ใน field หรือมังกรปีกเทพรา Immortal Phoenix จาก deck ลงสุสาน หลังจากนั้นเลือกมังกรปีกเทพราใน monster zone ของเราลงสุสานไป เราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็มาที่ใบต่อไปครับของใหม่ Pharaonic Sarcophagus Horus monster ของเราทุกตัวจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ด เว้นแต่ถูก target เราสามารถส่งการ์ดหนึ่งใบในมือลงสุสานหลังจากนั้นสามารถโม่ฮอรัสใบไหนก็ได้จาก deck ลงสุสาน เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ได้ สี่ ครั้งต่อ turn เท่านั้น Yes เคโคตรโหดครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือ turn ละหนึ่งครั้งในช่วงของ Damage Step ถ้าหากว่า Horus monster ของเรา battle กับมอนอีกฝ่าย เราสามารถส่งการ์ดใบนั้นลงสุสานได้เลย แล้วก็ Impermanent ครับใส่มา สาม ใบ แล้วก็ปิดท้ายด้วย There can be only one ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Extra Deck นะครับ ก็จะมีของสามัญประจำบ้านอย่างน้อง ไอ พี Masquerena แล้วก็มี Knightmare Phoenix ครับ เอามาจิ้มการ์ดเวทกับดัก แล้วก็มี Knightmare Unicorn เอามาจิ้มอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็มี Black Luster Soldier ครับ ใบนี้มีเอฟเฟกต์ช่วยในการปั๊มพลังพันห้าหรือไม่ก็ตีอีกรอบหนึ่ง หรือไม่ก็ banish การ์ดหนึ่งใบในสนาม ถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ทำลายมอนอีกฝ่ายได้ แล้วก็ตามด้วย Mekk-Knight Crusadia Avramax ใบนี้ก็มีเอฟเฟกต์ปั๊มพลังตัวเองเนาะ อัญเชิญได้ด้วยการใช้น้อง ไอ พี Masquerena แล้วก็ Mekk-Knight Crusadia ของสามัญประจำบ้าน เอาไว้มาปั๊มพลังแข่งกับอีกฝ่าย แล้วต่อไปก็จะเป็น Monster Exceed Rank แปด ต่างๆ นานาเนาะ ก็จะมี Sky Prison ครับ เอฟเฟกต์คือล็อกสุสาน แล้วก็ Number เก้าสิบ ครับ เอฟเฟกต์ Negate Monster Number สามสิบแปด ครับ เอฟเฟกต์ช่วยในการ negate เวท แล้วก็มี The Zombie Vampire ครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็ถอดวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบ แล้วก็ให้ทั้งสองฝ่ายโม่การ์ดสี่ใบใน top deck แล้วหลังจากนั้นเราสามารถชุบการ์ดหนึ่งใบที่ถูกโม่ออกมาด้วยเอฟเฟกต์การ์ดนี้ได้ ตามด้วย Number เก้าสิบเจ็ด ดากูบิออน ใบนี้มีเอฟเฟกต์ช่วยในการ special monster Number เผ่ามังกรออกมาจาก Extra Deck ได้ แล้วก็เลือกเป็นนามูรอนดราก้อนใบนี้มีเอฟเฟกต์ปั๊มพลังครับ คูณพลัง หนึ่งพัน ต่อจำนวน rank ในสนาม ก็จะมี Galaxy Eye Photon Prime Dragon ครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกก็เอามาขึ้นไส้อีกรอบครับ เป็น Number หกสิบสอง ถ้าหากว่าเราเจอ skill Drain เนาะ พลังก็จะได้เยอะๆหน่อย เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ก็จะสามารถตีได้ สาม รอบครับ โดยการถอดวัตถุดิบ Exceed การ์ดนี้ หนึ่ง ใบ ในช่วงเริ่มต้นของ Battle Phase ถ้าหากว่าการ์ดใบนี้มี Galaxy Eye Photon Dragon เป็นวัตถุดิบการอัญเชิญ แล้วก็ไม่มีเนาะช่างมันไป แล้วก็ของสามัญประจำบ้าน Double A สุด Sky Thunder กันดั้มโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตราย แล้วก็ปิดท้ายด้วย synchro ใบเดียวใน deck ครับกับ Psychic End Punisher เอามาไว้ใช้เผื่อในกรณีที่มันฉุกเฉินจริงๆเนาะเลเวลก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ครับ เราสามารถเอามอนเวลแปดกับน้องอุระระมาทำ synchro ได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ deck list ของเรา หลังจากนี้ก็จะเป็นการ duel ห้าตาติดครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel เรามาอยู่กันในเกมที่หนึ่งกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะว้าวอูสกันเลยทีเดียว เพราะว่าเราเจอกับ deck คุจักุใหม่เนาะ แล้วก็ให้อีกฝ่ายเขาเริ่มไปก่อนครับจังหวะนี้ เข้าสู่ main phase ครับอีกฝ่ายเรียกออกมาเป็นฮาร์ปี้ชแนลเลอร์ครับเอฟเฟกอะไรไม่รู้ เราก็ปาแม็กซีไปเลย เพราะว่าเราระแวงอีกฝ่ายก็ ใช้งานเอฟเฟกครับเรียกออกมาเป็นฮาร์ปี้เลดี้ไซเบอร์บอลเทด เราก็รอดูเขารำต่อไปครับจังหวะนี้ครับเรียกออกมาเป็นไซเบอร์สแลชฮาร์ปี้เลดี้กันเลยทีเดียว แล้วเราก็จั่วการ์ดขึ้นมือแบบฟรีๆเราก็เปิดด้วย Trade In ครับมืออีกฝ่ายก็ไม่มีของขัดแต่อย่างใดเนาะ เป็นบุญตาครับที่ได้มาเจอกับ deck ฮาร์ปี้เลดี้จั่วได้เป็นมังกรปีกเทพราเวอร์ชั่นลูกนิมิตกันเลยทีเดียว หลังจากนี้ก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Thunderbird ครับยิงการ์ดแผงหลังอีกฝ่ายไปหนึ่งใบทำไมอีกฝ่ายไม่สวนเราวะเนี่ยชิบหายแล้วกู โอ้โหมันเซตอะไรวะเนี่ย <laughs> เมื่อเราควบคุม monster ธาตุลม อันนี้ธาตุลมไหมเอ้าทำไมไม่ใช้วะ โอ้ my god อันนี้คือของโคตรดีครับอีกฝ่ายที่เขาเซตอยู่แต่เขาไม่ใช้ครับ ไม่รู้ว่าทำไม เฮียลืมกดเปิด chain หรือเปล่า เราก็เปิดด้วย Trade In อีกรอบครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ อีกฝ่ายก็ไม่มีท่าทีว่าจะตอบโต้นะครับ เราก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของ Danger Big Foot ครับทำลายการ์ดหนึ่งใบในสามอีกฝ่ายอ้าวทำไมเฮียยอมง่ายจังพี่ เราก็เปิดด้วยซาโคฟิกัสครับจังหวะนี้ครับทิ้งลูกนิมิตไปเลย แล้วหลังจากนั้นครับก็ทิ้งไปอีกใบครับโม่ไปอีกใบครับจังหวะนี้ครับทิ้งไปอีกใบครับทิ้งเป็นแม็กซี่แล้วก็โม่ไปอีกใบ หลังจากนี้เราก็เรียกออกมาครับเป็น monster ธาตุน้ำแล้วก็เรียกออกมาเป็นธาตุดินครับ หลังจากนั้นก็เรียกออกมาเป็นธาตุลมครับ เรียกออกมาเป็นธาตุมือครับตอนนี้พลังแบบว่าเบิ่มเบิ่มหนักเลยนะถ้าเราจะจบแบบธรรมดาก็จบไม่ได้ครับ เราต้องจบแบบอลังการครับสังเวย monster สามตัวในสามเพื่อเรียกมังกรปีกเทพราออกมา นี่มันโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตรายครับจ่าย point ไป เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ เพื่อปั๊มพลังตัวเอง แล้วก็ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ โอ้ ตีจบเกมไปเลยเทพรา จบแล้วครับกับเกมที่หนึ่งของเรา เรามาต่อกันในเกมที่สองกันเลยนะครับ เกมนี้ก็เจอกับ deck นกเวนครับ turn ของเราก็เปิดด้วย Card of Destruction ครับ ไม่รู้ว่า อีกฝ่ายเขาเล่น deck อะไรเนาะตอนนี้เราก็รอเสี่ยงดวงครับ ถ้าเป็นเทเลเมนต์เราก็อาจจะ ซวยเชดอยู่เหมือนกัน แต่หวยออกที่โฟวันเดริสครับ ได้ข่าวว่าแบนลิสหน้ามันก็โดนอีกแล้วสินะ น่าสงสารจริงๆอ่ะเราก็เปิดด้วยบิ๊กฟูดครับทิ้งผิดครับโดนตัวเองเวนจริงๆเราก็เสียฟรีครับ หลังจากนี้เราก็เปิดเป็นฟาโรนิกซาโคฟิกัสครับจังหวะนี้ ใช้เอฟเฟกของซาโคฟิกัสครับโม่หนึ่งใบครับเรียกออกมาเป็น สามพัน เมื่อกี้คือ เราน่าจะโม่เป็นแดงเจื้อไปเลยเนาะไม่น่าใช้เอฟเฟกมัน เราก็ได้แค่มอนตัวเดียวครับไม่มีเอฟเฟก negate แต่อย่างใด เราก็ปล่อยถึง turn อีกฝ่ายครับจังหวะนี้โอ้เปิดเป็นความหักมันควรสิมีคนเดียวเท่านั้น There can be only one ครับแล้วก็อีกฝ่ายเปิดเป็น Pot of Duality จังหวะนี้ก็เลือกเป็นหนึ่งใบครับแล้วก็ยังไงต่อครับเฮียเฮียก็แปะเป็นเวสนามครับ แล้วหลังจากนั้นก็ Banish Card หนึ่งใบเรียกออกมาเป็นอะไรไม่รู้ครับเป็นนกกระเรียน ทุกวันนี้ก็ ยังคงหลอนอยู่เนาะ <laughs> ยังคงหลอนโฟวันเดลิสอยู่ แล้วอีกฝ่ายก็ใช้เอฟเฟกของอะไรไม่รู้ครับ search การ์ดหนึ่งใบ ตอนนี้เขาก็ทำอะไรได้ไม่มากเนาะเพราะว่ามันติด There can be only one อยู่อ่ะและอีกฝ่ายก็จบ turn ครับจังหวะนี้ครับโอ้เราจั่วได้เป็นมังกรปีกเทพราครับไม่มีประโยชน์อ่ะมึงทิ้งไปเลยแล้วก็โม่เป็นธาตุลมแทน เราก็เรียกออกมาเป็นธาตุลมครับใบดีใบเดิม แล้วตามด้วยเรียกออกมาเป็นซอมบี้แวมไพร์กันเลยทีเดียว จัดการครับถอดไส้ไปหนึ่งตัวครับเลือกที่จะถอดเป็นธาตุมืดเนาะเพราะว่า turn นี้เรายังไม่อัญเชิญเราก็เลือกชุบหนึ่งใบครับโอ้โม่ติดเป็นธาตุดินเราก็เลือกเป็นธาตุดินกันเลย ไม่เอาโฟวันเดลีสครับเป็น monster เผ่าสัตว์นกเนาะกลัวไม่คุ้มครับ แล้วก็เก็บมอนพลัง สามพัน ไว้ตีครับ สองพันห้าร้อย ไปเลยลูกพ่อ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของซาโคฟิกัสส่งการ์ดหนึ่งใบในสามอีกฝ่ายลงสุสานไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรียกออกมาเป็น number เก้าสิบครับอีกฝ่ายเอายังไงครับเกมนี้ เขาก็เปิดด้วย Pot of Duality แล้วก็หยิบหนึ่งใบขึ้นมือครับตามด้วย Pot of Possibility แล้วอีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไปในเกมที่สองของเรา เดินทางกันมาถึงเกมที่สามกันแล้วนะครับโอ้เกมนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกันเลยทีเดียว เราก็เจอกับเทราเมนพลังใหม่ครับโอ้มีคาชาติล่ามาผสมด้วย โอ้โห แล้วก็รอดูกันต่อไปครับเรียกออกมาครับเป็น Dark World ครับแล้วก็ปิดฉากด้วยบาโลเน่เดเฟลอร์ครับตอนนี้คือมือเราเหี้ยมากครับมี <laughs> มีมังกรปีกเทพราอยู่แต่มันขาดอีกหนึ่งใบเราก็พยายามที่จะหลอกล่อคุณเนาะนี่เปิดมาด้วย Trade In ครับพยายามยิงบาโลเน่เดเฟลอร์แต่อีกฝ่ายก็ เชนสวนครับด้วย Dark World ไป สวยละกูแล้วเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Thunderbird ครับ oh my god <laughs> โอ้ are you fucking kidding me มาแล้วครับสามหน่อสุดยอดครับสุดยอดมึงมาเวลาที่กูไม่ต้องการ เคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไรอ่าเราก็เปิดเป็น There can be only one ครับอีกฝ่ายก็ รำอยู่รำแล้วรำต่อครับ ทำการโม่แล้วโม่อีกครับ จังหวะนี้ครับเรียกออกมาเป็น go up booth แล้วก็สงสัยอยู่ในใจครับ เอ้าใบนี้มันถูกแบนหรือยังวะ หรือว่ามันปลดแบนมาแล้ว หรือว่าเราลืมเปิด ban list หรือมันยังไง What อ้าวงงแล้วกู go up booth มึงมึงปลดแบนยังวะเนี่ย เอ้าแล้วมันดู ban list ยังไงวะเนี่ย เอาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันครับ เอาแล้วก็ดู อีกฝ่ายเขารำครับจังหวะนี้ เรียกออกมาเป็นน้องรูคอรอสเราก็รู้สึกได้ถึงความชิบหายเนาะอีกฝ่ายก็ เรียกออกมาเป็นวินดาครับ อืมสุดจะทนคนอย่างเทเลเมนต์ โอ้โห ตีแล้วตีอีกครับสามพันสองเราก็แพ้ไปเดี๋ยวกูเช็ค ban list แป๊บหนึ่งนี่กูเปิดห้องผิดหรือเปล่าเนี่ย เราก็มา search ครับว่า go up book นี่มันแบนหรือยังโอ้ใส่ได้แล้วครับใส่ได้หนึ่งใบโอเคอันนี้เป็น ban list โอ ซี จี เนาะถ้าเป็น ที ซี จี ล่ะ ที ซี จี โดนแบนนะครับกูก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆอ๋อเป็นของ โอ ซี จี ครับเราก็เล่นถูกอยู่ มาต่อกันในเกมที่สี่กันเลยนะครับเกมนี้เราก็เปิดด้วย Trade In ครับทิ้งเป็น Thunderbird ไปแล้วก็แปะเป็น Pharaonic Sarcophagus แล้วก็ทำการครับทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็โม่ไปอีกหนึ่งใบแล้วก็เรียก Exceed ออกมาครับ rank แปด Sky Prison effect ก็คือล็อกสุสานครับอีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับเรียกน้องเฟอร์เดดิสออกมาเราก็ทำได้แค่จบ turn ไปครับเข้าสู่ turn อีกฝ่ายก็จั่วได้เป็น Dragon Collapse แล้วก็ตามด้วย Called by the Grave กับจังหวะนี้ครับ move การ์ดหนึ่งใบจากสุสานไป สอง turn ครับ effect negate และอีกฝ่ายก็เซตการ์ดสองใบครับจบ turn ทีนี้ก็เข้ามาสู่ turn ของเราครับจังหวะนี้ครับอีกฝ่ายก็เปิดเป็น There can be only one กันเลยทีเดียวกลัวเราจะเหงา ในมือของเราตอนนี้ก็มี The Two Sun God ครับมีหรือที่เราจะใช้ครับทิ้งไปเลยแล้วก็โม่ไปหนึ่งใบครับเป็นฮอรัสธาตุดินแล้วก็เรียกออกมาตั้งตีพลัง สองพันห้าร้อย เน้นๆแล้วก็ ไม่รอช้าครับใช้เอฟเฟกต์ของ Sky Prison เพิ่มพลังให้มันอีกร้อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะเพิ่มตามการ์ดที่อยู่ในสุสาน แล้วเราก็ตีไปเลยครับแลกกันไปแล้วก็ตามด้วยเอาเอจิตไปตีโดยตรง ยังไงต่อครับเฮ้ยทีนี้ก็จบ turn ไปเลย อีกฝ่ายก็จั่วได้เป็นอะไรไม่รู้ครับ Judgment of Bandit เราก็มีความสงสัยในใจเล็กน้อยครับว่ามึงเล่น deck อะไรวะพี่ทำไมมันผสมกันแบบนี้ สงสัยมือเขาจะไม่ดีครับเราก็ทิ้งเป็น Pharaonic Sarcophagus กับเรียกออกมาเป็นธาตุมืด แล้วก็ตีไปครับเอฟเฟกของ Collapse Serpent ก็จะ search Wyvern Burster ขึ้นมือได้ครับแล้วก็จบไปเลยครับจังหวะนี้ไม่มีโอกาสที่สองให้กับอีกฝ่าย แล้วก็มาต่อกันในเกมที่ห้ากันเลยนะครับ oh my god อ้าวมึงอีกแล้วเหรอ <laughs> มึงอีกแล้วเหรอเทเลเมนต์โอ้ shit ชีวิตนี่มันอะไรกันกูออกมาจาก Master Duel กูยังมาเจอมึงอีก โอ้เรียกออกมาเป็นน้องคาจาติล่าครับใช้งานเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาของเขาเขาก็รำกันต่อไปครับเรียกออกมาเป็น Dark World ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเรียกออกมาเป็นอะไรวะเนี่ย Chaos Ruler ครับใบนี้ก็ยังไม่โดนแบนแต่อย่างใด oh my god นี่ก็โม่แล้วโม่อีกโม่ต่อครับ ยังไงต่อครับพี่ oh my god เราก็รอดูเขารำไปครับรู้สึกสุนทรีเหลือเกินก็เฮี้ยแหละครับ <laughs> รอดูอีกฝ่ายใช้เอฟเฟกต์ครับโอ้เรียกออกมาเป็นน้องลูคารอสครับเซตการ์ดสามใบตอนนี้ก็คือ มันคือความสะใจที่หาไม่ได้จากการนอนเกาไข่ดู Netflix ครับ oh my god จัดมาเลยลูกพ่อลูกนิมิตแบบเบิ่มๆหนักเลยนะแล้วก็ตามด้วย trade in ครับจังหวะนี้ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จั่วสองครับอือเปิดได้เป็นเดเคมีออริวัน แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ครับของอะไรวะเนี่ยของแดงเจอร์อะไรสักอย่างครับทิ้งหนึ่งใบครับแล้วก็เรียกออกมาเป็นบิ๊กฟูดกันเลยทีเดียว แล้วก็จั่วหนึ่งครับอีกฝ่ายก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของเทราเมนคาจาติล่า เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ครับเราไม่รู้จักตอนนี้เราก็จำใจจะต้องทิ้งน้องอุระระไปไม่รู้ว่าทิ้งไปทำไม เก็บไว้ทำ Psychic Punisher นี่น่าจะมีโอกาสรอดมากกว่านี้นะพี่ แล้วอีกฝ่ายก็โดน negate ไปครับด้วยน้องอุระระของเรา แล้วยังไม่วายครับอีกฝ่ายใช้งานเป็นเอฟเฟกต์ของมุโดราครับเอาการ์ดสี่ใบสามใบหรือกี่ใบว่าเอากลับเข้า deck ไปแล้วก็โดนเอฟเฟกต์ของแพเน็ตครับจังหวะนี้ซวยละกู แล้วเราก็ทำได้แค่จบ turn ครับด้วยบิ๊กฟูดโง่ๆของเราแล้วอีกฝ่ายก็ฟิวชั่นออกมาครับเป็นไคเมราการ์เดียน แล้ว <laughs> บิ๊กฟูดเราก็ตายห่าไปครับเกมนี้ก็คงทำได้แค่ยอมรับชะตากรรม ในเกมที่ห้านะครับ กูละเกียรติทีละเมนจริงๆได้ข่าวว่ามันโดน limit หมดแล้วนี่หว่าทำไมมันยังมาลอยหน้าลอยตาแบบนี้ได้วะเนี่ยโอ้ my god สามพันห้า จบแล้วครับกับ deck อะไรวะเนี่ยกับ deck มังกรปีกเทพราเทพอียิปต์ของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือถ้าหากว่าต้องการอยากจะ support ช่องเราสามารถแนบทิปมาได้ที่ระบบ Super Thanks นะครับตอนนี้เปิด Super Thanks มาได้เดือนกว่าแล้วครับยังไม่มีทิปสักบาทเลย แล้วก็ฝากไปถึงสปอนเซอร์นะครับสามารถเข้าได้เด้อเด็คเทพอียิปต์สามเต็มห้า